ป๋อณัฐวุฒิแจงเหตุไม่ลงเตะบอลช่อง3ป่วยเป็นน้ำในหูหนืด ทำเอาแฟนๆหลายคนสงสัยหลังป๋อณัฐวุฒิสกิดใจพระเอกรุ่นใหญ่ลงสนามเปิดตัวเป็นหนึ่งในนักเตะของทีมสีม่วงในงานมหกรรมความบันเทิงครบรอบ 53 ปี สถานีโทรทัศน์ไทยทีวี 4 ช่อง 3 Be Love Festival 53 ปีดีต่อใจแต่กลับไม่เห็นเจ้าตัวลงเตะบอลเหมือนปีผ่านๆมาล่าสุดหนุ่มป๋อถือโอกาสชี้แจงผ่าน IG ส่วนตัวถึงเหตุผลที่ไม่ได้ลงเตะฟุตบอลระบุว่าผมไม่สบายครับหลายคนถามว่าปีนี้ทำไมไม่เตะบอลช่อง 3 ขออนุญาตชี้แจงว่าผมมีช่วงที่ทำงานหนักและพักผ่อนน้อยวันหนึ่งเกิดอาการบ้านหมุนมันจะมีอาการมึนๆอยากอาเจียนคุณหมอบอกว่าเป็นอาการน้ำในหูหนืดจริงๆครับผมไม่ได้พิมพ์ผิดหรือเอาตลกนะอาการน้ำในหูหนืดต้องทานยาและพักผ่อนเยอะๆ คุณหมอเลยแนะนำว่าปีนี้อย่าเพิ่งเตะฟุตบอลเลย เพราะแดดร้อนมาก อากาศก็ฝุ่นเยอะ อยากให้ดูแลสุขภาพ ก็เลยได้แต่เชียร์น้องๆอยู่ข้างสนามอย่างที่เห็น แต่ก็กลายเป็นข้อดี ผมได้เห็นบรรยากาศแฟนๆ ดาราศิลปินช่อง 3 ทั้งหมด ทุกคนน่ารักมากจริงๆ